มาต่อกันอีกที่หนึ่งข่าวเลยค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตประจำวันเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องการใช้ภาษานั่นเองและตอนนี้ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวด้วยต้องหลายภาษาเลยแต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าสำหรับคนดังในวงการบันเทิงในการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
ครับ ภาษาอังกฤษไหม ครับ อ๋อ
ประเด็นดราม่าที่ว่านี้นะคะเป็นประเด็นที่ครูสอนภาษาอังกฤษท่านหนึ่งคอมเมนต์เรื่องสำเนียงการใช้ภาษาของนางเอกสาวชมพู่ อารยาเอฮาเกตจนอาจารย์สอนภาษาอังกฤษชื่อดังอย่างอาจารย์อดัมแบรดชอว์อธิบายว่าชมพู่พูดคล่องและชัดมากไม่มีอะไรผิดปกติเลยแล้วก็บอกกลับไปอีกนะคะว่าการที่ครูออกมาพูดเช่นนี้ยิ่งจะทำให้คนไทยนั้นกลัวการพูดภาษาอังกฤษต่อไปอีกค่ะ คือเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของความมั่นใจที่จะใช้ภาษานั่นเองทางรายการจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงเลยไปสำรวจดูนะคะว่าดาราไทยมีมุมมองและวิธีการฝึกภาษาอังกฤษอย่างไรกันบ้างโดยเริ่มต้นอย่างวง Slot Machine ที่หลังจากที่ถูกรับเชิญไปโชว์ที่ต่างประเทศบ่อยครั้งตอนนี้ทางวงได้ออกอัลบั้มภาษาอังกฤษเต็มอัลบั้มที่มีชื่อว่า Spin the World ซึ่งทางวงก็ได้ฝึกภาษาจนสามารถร้องและเขียนเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษได้นั่นเองค่ะหรือว่าอย่างสาวพัชชา AF นี่ก็นักร้องเช่นเดียวกันค่ะเธอบอกว่าเธอฝึกภาษาอังกฤษด้วยการร้องเพลงภาษาอังกฤษนั่นเองเลยทำให้เธอนั้นใช้ภาษาอังกฤษได้ดี ส่วนอีกหนึ่งคนพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรนี่ก็ฝึกภาษาอังกฤษจากการดูหนังต่างประเทศนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีไม่แพ้กันไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คืออาจารย์นาวินต้านั่นเองนาวินต้าบอกนี่ค่ะว่าเขาโชคดีที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเลยได้ใช้ภาษาอังกฤษบ่อยและใช้ได้คล่องอาจารย์นาวินต้ามีเคล็ดลับมาฝากด้วยละค่ะ
ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าโชคดีมีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศ เราก็เลย เป็นไปเองด้วยสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าโดยเฉลี่ยจากคนไทยที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ต่างประเทศเหมือนผมอะไรเงี้ยผมอาจจะดูว่าพูดภาษาอังกฤษได้เยอะหน่อยแต่จริงๆแล้วไม่เก่งครับ ก็แค่เป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่าปกตินิดหนึ่งเคล็ดลับมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆครับ อย่างเช่นการดูภาพยนตร์โดยที่ไม่ใช้ซับไตเติลใช่ไหมครับ การมีเพื่อนฝรั่งเยอะๆ แล้วก็ไม่กลัวที่จะผิด การกลัวที่จะผิดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่ได้ทำอะไรอีกเยอะฮะ
เห็นไหมนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากของคนบันเทิงไทยเลยล่ะค่ะและสำหรับน้องๆที่อยากฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 45 ปีของ The Nation ทาง Nation Junior สื่อภาษาอังกฤษสำหรับน้องๆม.ปลายจึงร่วมฉลองวาระนี้ด้วยการเป็นสื่อกลางจัดทำสื่อการเรียนการสอนเพื่อช่วยพัฒนาการในการใช้ภาษาอังกฤษของเด็กไทยทั่วประเทศผ่านโครงการ Hello English โครงการที่น้องๆสามารถเข้าไปใช้สื่อการเรียนการสอนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยสามารถโหลดสื่อการสอนนี้ได้ที่ลิงก์ www.njdigital.net ค่ะการสอนภาษาอังกฤษในสไตล์ของ Nation Junior จะน่าสนใจอย่างไรเราลองมาคุยกับครูโรซี่พิธีกรสอนภาษาอังกฤษของโครงการ Hello English กันค่ะ
รายการ Hello English เป็นรายการที่สอนภาษาอังกฤษค่ะในสไตล์แบบสนุกสนานค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้สาระต่างๆ โดยไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะโรซี่คิดว่าคนไทยต้องฝึกฟังต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ native speaker. So I'm going to be your tutor. So if you want to practice English more, you can practice if you go to the website Hello English. So this is on www.njdigital.net. Or you can find us on Facebook at NJ Digital.